สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อจาก คลิปแนะนำ Soundpeats Mini Pro นะ พอดีผมมีของอยู่กับตัวนะ เดี๋ยวผมทำเทียบเป็น A/B test ให้นะครับว่า สองรุ่นนี้มันเหมือนกันตรงไหนแล้วก็ต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ จะได้เป็นคลิปเพิ่มเติมนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะฮะสำหรับท่านที่เล็ง 2 รุ่นนี้อยู่ว่าเอ๊ะต้องซื้อตัว Pro หรือว่าซื้อตัวธรรมดาก็พอนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูกันทีละส่วนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มเลยแล้วกันเนาะอันดับแรกนะครับกล่องเนี่ยก็คนละแบบแล้วนะครับ โดยที่Soundpeats Mini เนี่ยกล่องเขาก็จะเป็นแบบสไตล์แบบนี้นะครับ เหมือน Soundpeats เดิมที่เคยทำมานะครับ ในส่วนของ Mini Pro ก็แน่นอนกล่องเขาจะเป็นกล่องแบบดึงออกมาแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่สไลด์ข้างล่างแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าคุณภาพการทำกล่องการปริ้นสีอะไรเงี้ยก็ทำได้ดีกว่ากล่องรุ่นนี้นะ แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเวลาเราไปซื้อมันก็เลยดูแบบดูมันก็แพงกว่าแหละนะฮะมันก็เลยทำ กล่องมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังกันเลยนะครับ ตัวหูฟังเห็นไหม ขนาดเนี่ยมันเกือบจะเท่ากันนะ แต่มันใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เวลาเราถืออยู่ในมือนะครับเนี่ยผมจะเทียบไงให้มันใหญ่กว่านิดเดียวเองเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมอันนี้วางข้างล่างเท่ากันนะแต่อันนี้มันยาวกว่านิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนของความสูงเนี่ยก็สูงกว่านิดนึง มันอ้วนกว่านิดนึงอะฮะ เหมือนตัวนี้มัน เหมือนตัวนี้มันอ้วนขึ้นแบบสรีระเดิมนะ คือแบบทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย แต่ว่าอ้วนขึ้นนิดนึง นะครับ ในส่วนตลับไม่มีผลเลยกับการใช้งานนะฮะ เวลาพกก็คล้ายๆกัน แต่ว่า มันจะใหญ่กว่านิดนึงถ้าเทียบกันนะฮะ คือถ้าเอาเล็กกว่าตัวนี้ก็ยังเล็กกว่าอยู่นะฮะ แล้วก็ ผิวสัมผัสของการทำตลับนะครับ เนี่ย อันนี้จะเห็นชัดแหละ เห็นไหมฮะ ว่าอันเนี้ยตัว Soundpeats Mini Pro เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกสีดำแหละ แล้วก็พ่นเคลือบเดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัสอ่ะ เป็นพลาสติกสีดำนะครับ แล้วก็เคลือบผิวด้วย PU มาเห็นไหมมันไม่สะท้อนแสงเลยนะครับ เป็นด้านแบบด้านสนิทเลยแบบนี้นะครับ ในส่วนของ Soundpeats Mini เนี่ย มันเป็นเนื้อพลาสติกสีดำไม่ได้พ่นเคลือบอะไรมานะครับ มันจะมีความมันๆกว่า นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกัน2อันก็จะเห็นว่าเห็นไหม อันเนี้ยมันจะด้านไปเลยเห็นไหมอันนี้มันจะมีการเคลือบๆหน่อยหนึ่ง นะครับ อันนี้คือส่วนที่แตกต่างกันในส่วนภายนอก แล้วก็ช่องชาร์จนะครับ อันนี้ก็เป็น USB-C ทั้งคู่ แต่ว่า อันนี้มันจะไม่มีสีฟ้านะนี่เป็นสีฟ้านะครับ อาจจะรองรับชาร์จเร็วหรืออะไร แต่ว่าหูฟังมันก็เร็วอยู่แล้วนะ มันแบตนิดเดียว นะครับ เส้นคลิปสีเทาก็คืองานประกอบโดยรวมๆวัสดุตัวนี้มันดีกว่าแหละ นะครับ สมราคาเขานะครับ ในส่วนตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ ไม่ได้แย่ แต่ว่านี้ก็ทำให้ดีไปอีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็ นี่นะครับที่ผมบอก อันเนี้ยฟังเสียงบานพับดูแล้วกันนะนี่คือส่วนที่ผมรู้สึกก่อนเลยเห็นไหมฮะ อันนี้คือฝาด้านในของ Soundpeats Mini Pro นี่นะครับเห็นไหมฮะว่ามันจะดูเรียบร้อยกว่า อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะในส่วนของตัว Soundpeats Mini เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับไม่มี insert ไม่มีอะไรข้างในแล้วก็เนี่ยนะฮะให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับมันจะไม่ค้างนะ แล้วก็จะดูแบบ เห็นไหมฮะส่วนตัวนี้คว่ำไม่ร่วงนะ คือบางทีมันอาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมคิดว่าเขาตั้งใจทำมาให้มันไม่เหมือนแหละ เนี่ยนะครับ เนี่ยเวลาคว่ำก็ไม่ร่วงนะ แบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเสียงปิดเป็นอย่างนี้ ให้ดู กล้องไม่โฟกัสโทษทีนะ นี่แบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นแบบนี้ มันจะดูร่วงเร็วกว่า ประมาณนี้ นี่อย่างนี้นะครับทีนี้ก็มาดูที่ ตัวหูฟังกันเลยนะครับในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยลองฟังเทียบกัน2คลิปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเนาะฟังก์ชันก็คือ ตัวนี้นะครับมี AI Speech นะครับ แล้วก็เป็นระบบสั่งงานนะครับ แบบ Touch Control นะครับมีแค่นี้นะฮะชิปเซ็ตน่าไม่ใช่ Qualcomm นะฮะ ในส่วนของตัว Mini Pro ก็จะเป็นคลิปชิปเซ็ต Qualcomm 3040 นะครับมีทั้ง ANC นะครับแล้วก็ มีทั้ง Gaming Mode นะครับในส่วน Mini จะไม่มี นะฮะอันนี้คือต่างกันเลยนะครับทีนี้มาดูที่ตัวหูฟังกัน ข้างเดียวก็ได้ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปก่อนนะเห็นไหมฮะ อันนี้คือตัว Soundpeats Mini นะครับกล้องไม่โฟกัสไม่รู้มันเป็นไร อันนี้ในส่วนของ Soundpeats Mini เห็นไหมครับ นี่คือ Mini นะนี่คือ Mini Pro เห็นไหมครับว่าเขาทำมาวัสดุภายนอกเนี่ยขนาด Face Plate เนี่ยเท่ากันนะแต่ว่า อันนี้มันก็จะใช้ตัวลายเส้นเป็นสีเงินนะครับส่วนตัวนี้ก็จะใช้ลายเส้นเป็นสีเทา นะครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับแต่มันเหมือนแค่ Face Plate นะโดยรูปทรงหูฟังมันไม่เหมือนกัน นะครับ ในส่วนของตัว Mini Pro เนี่ยมันจะทำมาเป็น2ขยึกนะครับเวลาเราใส่เข้าไปในหูเนี่ยส่วนที่อยู่ในหูเราจริงๆก็คือตัวกระเปาะตรงนี้นะครับรวมถึงจุกนี้นะครับตัวนี้ข้อตั้งแต่ข้อเนี่ยมันจะยื่นออกมานอกหูเราไม่เกี่ยวกับหู นะครับแต่ว่าอย่างใน Soundpeats Mini เนี่ย นะครับ เวลามันเข้าไปมันจะเข้าไปทั้งลูกแบบนี้เลยเพราะมันสั้นกว่านะครับเนี่ยให้เทียบดู อย่างนี้นะเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะเป็นทรงท่าประมาณนี้ เวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะยื่นออกมากว่ากันประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าส่วนที่อยู่ในหูเราจริงคืออันนี้มันจะ ทิ่มเข้าไปในหูเรา นะครับ นี่คือส่วนที่ต่างกันนะครับสำหรับ body และวัสดุนะครับก็คือ ต้องบอกว่า เวลาเราสวมใส่เข้าไปเนี่ย แม้มันจะใช้ชื่อรุ่นเหมือนกันแต่เวลาเราใส่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะเวลาความรู้สึกเวลาสวมใส่เข้าไปเนี่ยจะเป็นคนละสไตล์กันนะฮะอันเนี้ย มันจะมีความเป็นความรู้สึกของความเป็นหูฟัง in-ear แบบจริงๆนะครับที่แบบต้องยัดเข้าไปในหูเรานะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่ body มันเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ มันก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความรำคาญมากนะครับแต่ว่าถามว่ามันมีความอุดหูมากกว่าแบบนี้นะครับคือมันต้องใส่เข้าไปในหูเลยนะครับ สำหรับในตัวมินินะ แต่ในส่วนของตัว Mini Pro เนี่ยเนื่องด้วยเขา เป็นหูฟังที่มันมีระบบ ANC อยู่แล้วนะครับเขาสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ผมเข้าใจว่านะเขาก็เลยไม่ต้องออกแบบหูฟังให้มันอุดหูเรามากนะครับคือตัวนี้เวลาเข้าไปจะคล้ายๆกับ หูฟัง earbud ที่ปลายเป็นยางเท่านั้นเองคือเวลามันเข้าไปในหูเราทั้งลูกเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปในหูเรานะครับมันจะเข้าไปแค่ประมาณแค่นี้เอง นะครับประมาณสัก 1-2 มิลจากปลายเนี่ยเท่านั้นเองเหมือนกับอารมณ์แค่แบบแค่เอาหูฟังไปวางไว้แล้วก็จุกมันก็ไปอุดตรงหูเราเท่านั้นเองนะครับไปปิดหน้ารูหูไว้แต่ไม่ได้ถึงกับต้องยัดเข้าไป นะครับ แต่ว่าอย่างในมินิเนี่ยก็คือเป็นสไตล์หูฟัง in-ear เลยนะครับคือใส่แล้วมันก็จะ ยัดเข้าไปในหูเราเลยนะครับ ในความรู้สึกนะเวลาใช้งานก็เป็นแบบนั้น นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่างภายนอกทีนี้ ก็มาถึงส่วนของโหมดต่างๆนะครับ โหมดต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมลองฟังมาใน Soundpeats 2 รุ่นนี้นะก็ ในส่วนของ Soundpeats Mini เดิมเนี่ยถือว่าเป็นหูฟังราคาแบบเป็นอยู่ในกลุ่ม budget นะที่เสียงค่อนข้างดีมากนะผมชอบนะผมใช้ฟังนอนฟังอะไรเนี่ยโอเคเลยนะครับคือแบบมันไม่ยื่นออกมาเยอะด้วยนอนทับก็ไม่เจ็บนะแล้วก็ เสียงเบสดีนะครับแต่ว่าเสียงกลางเนี่ยเขาจะ drop ไปหน่อยนึงเหมือนกับว่าเขาออกแบบเสียงมาเป็นแบบ เสียงสไตล์แบบนี้นะครับ คือมีแหลมนะครับมีเบสแต่ว่ากลางจะ drop ลงมาหน่อยนึงนะฮะเหมือนคล้ายๆแบบ EQ แบบปีกานะครับคือดึงตรงเสียงกลางลงมานะครับแล้วก็ยกเสียงเบสกับเสียงสูงกลางแหลมขึ้นมากลางเสียงแหลมขึ้นมานะครับเป็นปีกานะ แล้วก็เวทีเสียงจะไม่กว้างมากนะครับสำหรับ Soundpeats Mini แต่เบสค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ฟังสนุก นะครับ ในส่วนของ Soundpeats Mini Pro เนี่ยจะเป็นความรู้สึกที่ต่างออกไปนะครับเหมือนในคลิปที่ผมทำไปก่อนหน้านะคือตัว Soundpeats Mini Pro เนี่ย feel แรกที่ผมใช้นะครับความรู้สึกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล้าย AirPods Pro มากเลยคือเสียงโปร่งๆนะครับมีเบสมีแหลมมีกลางนะครับแต่ว่าออกไปทางแฟลตๆนะครับ คือไม่ได้แบบ ไม่เหมือน Soundpeats Mini เลยนะครับอันนี้ความรู้สึกผมนะคือฟังแล้วไม่เหมือนกันอาจจะเกี่ยวกับด้วยความที่ รูปแบบในการสวมใส่ของมันเนี่ยนะฮะมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวคือตัวนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นหูฟังทรง in-ear แบบแท้ๆเลยนะครับ ไมตัว stem เนี่ยมันจะอุดเข้าไปในหูเราค่อนข้างลึกนะมันก็เลยทำให้เสียงเบสมันค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็ดูเหมือนกับแบบเสียงมันใกล้หูอะนะฮะแต่ว่าในส่วนของ Soundpeats Mini Pro เนี่ย เสียงจะมีความโปร่งและเปิดกว้างกว่าเวทีเสียงค่อนข้างกว้างนะครับ Bass Impact เนี่ย ผมว่า ตัวมินิเนี่ย bass impact ดีกว่านะครับ จังหวะที่เบสกระแทกแบบเป็นลูกๆนะครับ แต่ว่าในตัว Soundpeats Mini Pro เนี่ยเบสมันจะสวยกว่านะฮะคือมันจะมีความแบบไม่กระแทกจนรู้สึกอึดอัดนะฮะอาจจะไม่เหมาะกับเพลงบางแนวหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องไปลองฟังกันเอานะครับ แต่ว่าถ้าในความรู้สึกของผมเนี่ย คือผมรู้สึกว่าตัว Soundpeats Mini Pro เนี่ยโดยเฉลี่ยก็ต้องถือว่าเสียงมันดีกว่าแหละ นะครับ เพราะว่ากลางแหลมอะไรเงี้ยมันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็โปร่งเปิดก้างเวทีเสียงดีกว่านะครับ แต่ว่า ในส่วนของตัว Soundpeats Mini เนี่ยฟังเพลงสนุกกว่านะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ของการที่เป็นหูฟังที่เสียงค่อนข้างดีแล้วนะ เพียงแต่ว่าถ้าความแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้ในส่วนของคุณภาพเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนอื่นเนี่ย Soundpeats Mini ก็ถือว่าสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีทั้ง ANC นะครับ แล้วก็ ไม่มี Transparent Mode ไม่มี Gaming Mode นะครับ แล้วก็ไม่รองรับ codec พวก aptX Adaptive อะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่ราคาต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าให้ผมสรุปง่ายๆ คือถ้าท่านทั่วไปนะครับ ที่ต้องการหูฟังนะฮะ ฟังเพลงสนุกนะ ฟังเพลงสนุกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ต้องการระบบอะไรทั้งนั้นนะครับ ต้องการแค่ ใช้หูฟังสำหรับการฟังเพลงคุยโทรศัพท์นะครับ ดูหนังดูซีรีส์อะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ Soundpeats Mini เนี่ยตอบโจทย์ได้หมดนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยพกพาง่ายด้วยนะครับ ขนาดเล็กใส่สบายนะฮะ แล้วก็คุณภาพเสียงค่อนข้างดี แต่ท่านใดที่ต้องการ ระบบที่ มากกว่านั้นนะครับ อาจจะต้องการ chipset ที่ดีขึ้นนะครับ ต้องการระบบตัดเสียงรบกวน อาจจะใช้จริงจัง หรือว่าจะอะไรก็ตามแต่นะครับ หรือว่าต้องการใส่หูฟังแล้วใช้ transparent mode เพื่อ ได้ยินเสียงคนรอบข้างด้วยนะครับ คือเป็นหูฟังตัวท็อปของเขานะฮะ ก็สามารถเลือกซื้อ Mini Pro ได้เลย คือมันเหมือนมินิที่ดีขึ้นไปอีกนะฮะ แล้วก็สวมใส่สบายนะครับ ตัวนี้จะใส่ถ้าความสบายเนี่ยผมยังให้ Mini Pro มากกว่าหน่อยๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยัดเข้าไปลึก นะครับ รวมถึง คุณภาพวัสดุที่ดูสวยกว่านะครับ ก็สามารถเลือก Mini Pro ได้เลยราคาต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบระหว่าง Soundpeats Mini Pro กับ Soundpeats Mini นะยังไงก็ ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าชอบรุ่นไหนแล้วก็เช่นเคยนะ ถ้า สนใจสินค้านะครับ สามารถติดต่อที่ร้านได้เลย รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ